สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งการ Reaction ครับ วันนี้เรามา Reaction นะครับ Between Us Special นะครับผมหรือ Special เชือกป่านนั่นเองนะครับผมก็ออกมา week ละตอน week ละตอน week ละตอนนะครับผมตอนนี้ก็คือถึง week ที่ สี่ แล้ว เดี๋ยวเราจะ react พร้อมกันทั้ง สาม และ สี่ เลยนะครับผมไปในคราวเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นเป็น special ที่ไม่ให้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลัก แต่ทำมาเพื่อแบบว่าเอาใจและให้ขายความคิดถึงระหว่างตัวบุ๋นกับเปรม แล้วก็บทของทั้งสองคนนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะจริงๆดูเรื่องนี้มีแต่ความอมยิ้มนะครับผมแล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยเพราะไม่มีแต่เอาเหมือนก็เอาธีมหวานมาใส่แล้ว
อยู่ด้วยกันสองคน
หวานมาใส่ใช่ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวเรามานั่งดูกันไปดู week ที่สามก่อนก่อนขอบคุณทาง studio wabisabi ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ
โปรเจกต์นี้นะครับผมจัดทำขึ้นเพราะอยากทำไม่มีสาระแล้วก็ไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความตลกและก็
เขาก็พูดเราไม่มีสาระ
เฉยๆกรุณาอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังเลย
หายังไงก็หาไม่เจอหรอกครับแต่ถ้าอยากได้ความน่ารักอันนี้มีแน่นอนครับไม่เชื่อก็ลองดูได้นะฮะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันไปแล้วนะ
ไปเล่นได้แล้ว คนเขารอ ไป
ทั้งหมดจะถ่ายวันเดียวจบ
ถอดเสื้ออีกแล้วจ้า
เออ มีพุงอ่ะ
มึงแอบมีพุงนะเนี่ย
สาวว่ายน้ำมันปิดว่าโควิดอ่ะ
ก็มึงโดดออกกำลังกายตอนเช้า แถมยังกินเยอะอีก
โอกาสมันเย็นหน้านอน
มีพุงเล่นว่ะ เออ เออ เออ
ว่าแต่ มันใช่เวลาเล่นไหมฮะ
ก็นี่ไงกูกำลังออกกำลังกายให้มึงอยู่
ไม่ต้องเลยเฮียมัน
สลายไขมัน
ไม่เอา
สลายไขมัน
เฮียเนี่ยมันแดงหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มันแดงเพราะอย่างอื่นเปล่า
ไม่เฮียมันเจ็บ
เป็นฉันจะไม่รับบทเล่นแบบเรื่องนี้เด็ดขาด
ดูพุงหน่อยสิ
เพราะตอนนี้นี่แหละ
ไหน
ดูดูดูซิกแพคล้วนแข็งโป๊ก
เฮียโดดซ้อม
โอ้ย
แดงหมดเลย
อะไรวะ
เหมือนคุณพ่อแบบว่า ดูลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยโตไวๆนะลูกออกมาเจอหน้ากันเลยๆนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะเฮีย
นิยายของลูกพี่ลูกน้องอ่ะมันฝากไปบริจาคที่มหาลัย
ขอส่องก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
จะอ่านเองเหรอลูก
อันนี้ยายวายด้วยนะจ๊ะ
งั้นมึงดูไปนะกูไปอาบน้ำก่อน
อันเล่นในเรื่องของตัวเอง ไม่ต้องบริจาคแล้วจ้ะอ่านเองหมดเลยจ้ะ
จากนั้นร่างบอบบางดิ้นในอ้อมแขนตัวเองและส่งเสียงครางหวาน สองแขนโดนมัดด้วยหนัง อ่านเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮีย เสียงดังทำไมเนี่ย
จะให้โดนบัตรบ้างไหมล่ะ
ร้อนนายบำเลอ งานอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็มันอยู่ในรังอ่ะมันคงหลงมามั้ง ก็อยากรู้ว่า หนังสือพวกนี้เอาไปบริจาคได้หรือเปล่าก็เลยลองพิสูจน์ดูนะ
คงหยิบติดมาด้วยมั้งเดี๋ยวกูเอาไปคืนเอง โซ่แส้กุญแจมือ อยากลองบ้างปะ
ลองก็เชียร์แล้ว
ไม่ลองหน่อยเหรอ ลองหน่อย
ไม่
ลองหน่อย
ไม่ลองนะจะเดินอ้อมไปนอนอยู่บนเตียงรอ
ลองหน่อย
อ่ะมัดแขนเลยค่ะมัดแขนเลยค่ะ
เสียดายนะเตียงไม่มีหัวเตียงให้มัด เล่นแบบปึงเนื้อปวงตัวตลอด
ถอดเสื้อตลอด
เฮีย เตะทำไมเนี่ย
บอกว่าอย่ากินขนมบนเตียงไง เนี่ยมึงกินขนมบนเตียงแล้วมันก็ร่วงเต็มเตียง แล้วมึงก็นอนทับจนมันแตกละเอียดหมดเนี่ยอย่าซกมก
เดี๋ยวก็เอาไปซักแล้วปะช่างมันเถอะ เฮีย แกมาผมไปหน่อยดิ
ไหน ทำไมมึงยังไม่ใส่เสื้อผ้าอีก
แล้วจะให้เขาแกะทำไมยั่วๆอย่างนี้เหรอ
หืม ออกไปเลย
ก็มึงไม่อยากใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เหรองั้นเดี๋ยวกูถอดให้
เฮ้ยเอาเฮีย
เอามา
เฮีย
เอามา
เฮ้ยเฮีย เฮีย
ยั่วๆป่ะ
ยั่วยั่วรู้แต่ไม่ใส่เสื้อผ้าแต่ให้เขาเออถอดให้หน่อยเฮีย แล้วทำเป็นเขินแผ่นสูง อ่าต่อวิกสี่เลย น้องหนาว
นอนดิ้นชิบหาย ลืมไปว่าขี้หนาว
โอ้โห เคาะเป็นโคนเลยจ้ะ
ว่า
เอ่อ สวัสดีครับ คือพวกเรามาหาทีมอะครับ
มันหลับอยู่อ่ะ มีอะไรฝากไว้ไหม
เออ งั้นผมฝากชีสให้มันหน่อยพี่
อืมได้
ดูดูว่าสภาพร่างเป็นยังไง
ตัวกันนะครับ
เออเออมาแล้ว
คือวันมันไม่ทำอะไรอ่ะไม่ไม่ได้พ้นจากเตียงไปเกินหนึ่งเมตรอ่ะคู่เนี้ย พี่ว่าปัญหาบ้านนี้รู้ป่ะอะไรน้องอาจจะไม่มีเสื้อเสื้อไม่พอยังไม่ได้ซักอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยได้ใส่เสื้อ
คือ Prem นี่คือถอดตลอด ทีมนี้น้องทีมถอดตลอดจ้ะ
เป็นไรปวดท้องเหรอหรือหิว
โอ้ย
หิวแน่เลย คืออะไร
ออกไปข้างนอกไปซื้อของกินเหรอ
ดึกขนาดนี้แล้วมึงจะไปไหนอีกเนี่ย
หิวแน่เลย
มึงเป็นไรอ่ะ โกหก นี่คีย์การ์ดห้องกูไม่ใช่เหรอ จะไปหากูเหรอ
อ๋อนี่อยู่ห้องตัวเอง
อืม
ไอ้กิ๊บไม่ได้หิวข้าว
อ๋อหิวอย่างอื่น
เลี่ยนงุ่นเลี่ยนงุ่น
ก็ว่าปวดท้องเอ๊ะหรือว่าหิว
นอนไม่หลับอะ
ให้กูช่วยปะ
อืมช่วยอะไรอ่ะ
เหมือนกัน
เขาเลยจะหลับเหรอจ๊ะ
เออตายแล้วงงมากคิดว่าหิวโอ้ปวดท้องอ๋ออ๋อยังไงไม่ใช่ว่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเลย
โอ้
มีแต่ความ
เออหรือว่ากินเข้าไปแล้วแบบหิวไม่อยู่ท้องอยากกินอะไรอื่นเอ๊ะหรือว่ากินเข้าไปแล้วมันปวดท้องเอ๊ะยังไงวะงง
น่ารักน่ารักไม่รู้เขาจะมีกี่ week เนาะเหมือนมันจะมีแบบว่ามีแบบเหมือนกับถ้าทำสักแบบซีซั่นหนึ่งแต่ไม่รู้กี่ week อะไรเงี้ยมันต้องรอดูต่อไปว่า
เขาจะลากยาวไปจนถึงกว่าซีรีส์จะ on นะ
ไม่น่าอาจจะแบบ week ห้า week ไม่รู้กี่ week อะไม่เกินสิบหรอกฉันว่าอาจจะรอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะทุกอันน่ารักหมดน่ารักดีนะครับผมขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับจริงๆมาอมยิ้มด้วยกันนั่นแหละอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ทุกคนคงได้ดูกันอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย